สวัสดีชาวรถไฟทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ เรามารอกันอยู่ที่สถานีพญาไทนะครับกำลังรอรถเข้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยคนเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ City Line ครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมากดตั๋ว ก็ขึ้นรถไฟฟ้ากันเลย เดี๋ยวจะขึ้น City Line ครับเพราะ Express Line มันมาไม่ค่อยมา คันนี้ฮิตแบทแมนครับ หาวินาริตะเร็วสุด ก็ขึ้นมาเลยครับ
ต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า
ขึ้นสนามเป้ากันก่อนนะครับ